โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Roblox นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อัดไปหลายคลิปใน Roblox แบบนี้มากนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะกลับมาทำเช่นเคยนะครับวันนี้ผมไม่ได้จะกลับมาทำอะไรนะวันนี้ผมก็จะมาถ่ายไว้หน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าตอนก่อนที่ผมฆ่าเชงคูไปเนี่ยผมยังไม่ได้ถ่ายนะแต่ว่าคลิปนี้ก็ ID ใหม่ก็ขอถ่ายหน่อยแล้วกัน วันนี้นะผมก็จะมาลองไปฆ่าเชงคูนะครับเพราะว่าเชงคูนี่มันสามารถฆ่าในตอนเลเวล200ได้นั่นเองครับ วันนี้เราก็จะทำการไปตามล่าฆ่าเชงคูกันก่อนเลยนะครับทดสอบก่อนไปดูกล่องนี้นะว่าเชงคูมันเกิดหรือเปล่านะครับ แล้วมีใครฆ่าไปหรือยังไม่รู้เหมือนกันนะ ดูว่าเชงคูมันตายหรือยังนะถ้าเชงคูตายแล้วก็ พวกกูอาจจะไม่ได้ทำคลิปนี้นะพวกกูก็ยังไม่ได้มาดูก่อนไงเดี๋ยวมาดูกันนะ จำได้ว่าเหมือนมีคนจะลากเชงคูออกมาแล้วใช่ไหม ไปดูก่อนเดี๋ยวมีไหม เชงคูตายยังต้องสำรวจก่อนนะ ก่อนจะทำคลิปก็ต้องมาดูก่อนเชงคูเกิดอยู่ไหม หนึ่งผมต้องดูยังไงวะ ผมจะดูยังไงว่าเชงคูมันตายหรือเกิดวะ เอาเป็นว่าถึงมันตายหรือเกิดผมก็ขอไปทำภารกิจก่อนแล้วกันไม่งั้นคุณจะดูเชงคูได้ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเชงคูมันเกิดอยู่ข้างในแล้วผมไปดูไม่ได้มันก็แย่นะ งั้นเราก็ต้องไปทำภารกิจก่อนนะวิธีการทำภารกิจเนี่ยผมเคยทำไปรอบนึงแล้วทำให้ผมได้มีประสบการณ์ในการทำนะครับผม ซึ่งขั้นแรกนะกูต้องระลึกก่อนอ๋อจำได้แหละไปเราจะต้องมาเลือกสีกันที่กล่องนี้ก่อนใช่ไหม แล้วมันจะมีตรงแป้นให้เราเหยียบอยู่ ผมจำได้ว่าแป้นมันอยู่ที่ตรงไหนนะ ตรงพื้นตรงนี้มีไหม มีไหม มันอยู่แถวนี้แหละผมจำได้ อันนั้นน่ะเจออะไรใช่ไหม เอาเนี่ยใช่ไหมถูกต้อง ถูกต้องเว้ยถูกต้อง ต้นไม้แถวนี้มีอีกไหม อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยกูก็จำไม่ได้แล้วกูไม่ทำนานมาก ตรงต้นนี้มีไหม ผมจำได้ว่าตรงนี้แถวนี้มันมีหนึ่งจุดนะไอ้ตรงนี้มันมีอยู่ โอเคนะผู้ชมเมื่อกี้ผมไปดูคลิปมาแล้วผมเจอหนึ่งจุดนะที่เหมือนว่าผมยังไม่ได้แปะนะ เดี๋ยวผมขอดูในคลิปก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่เจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ต้นนี้วะต้นไหน อ๋อต้นด้านหน้าเลย ต้นนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ต้นไหนวะตรงนี้เหรอ อ๋อนี่เจอลีโอ้โคตรเนียน น่าจะอันสุดท้ายท่านผู้ชมโอ้โหผมดูในคลิปคือแบบ มันเป็นจุดแรกไงเลยในคลิปอะโอ้โหโอเคแล้วคือกูไม่รู้คือกูลืมเลยอะ เข้าใจคำว่าลืมนะท่านผู้ชมมันลืมจริงๆไอ้เหี้ยกูไม่ได้หาโคตรนานไอ้เหี้ย น่าจะหมดแล้วนะท่านผู้ชมเขาบอกว่ามี5จุดผมเก็บครบ5จุดแล้วมั้ง มันลงไม่ได้คือตอนนี้ผมงงอะนะไปเดี๋ยวตาลายแล้ว ทางลงหายอันนี้เจอแล้ว เดี๋ยวเปิดยังไม่เปิดเหรออ๋อเนี่ยโอเปิดแล้ว ลงไปลงไปมึงลงไปคือกูโคตรเกลียดการลงแบบนี้อ่ะลงมาเจอกล่องไม่เป็นไร เก็บพูดมาปุ๊บ เก็บมาได้แล้ว ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะไม่งงนะครับแต่คือผมงงครับเพราะว่ามันจะต้องใช้แสงในการดูหน่อย กว่าจะขึ้นมาได้ ไอ้เหี้ยผมบอกเลยว่าตรงนี้ผมงงมากจะออกจะเข้า1 ทีกูคือโคตรงง นะหลังจากนี้คือผมรู้วิธีการทำหมดแล้วเนี่ยครับแต่คือกูไม่รู้วิธีการหาปุ่มเนี่ย มันจะต้องไปเกาะทรายก่อนต่อนะครับผู้ชมมันจะต้องไปเกาะไอ้ไปเกาะที่มัน ไอ้โคไดอยู่อะไอ้เกาะทราย เดี๋ยวน้ำชมผมขอเก็บก่อนเก็บมา อ๋อเนี่ยเก็บแล้วเจอเลยเหรอ ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่รูนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้รูนี้เป็นรูซื้อดาบไม่ใช่ไม่ใช่คนละรู คนละรูนะจ๊ะ คนละรูคนละรู น่าจะเป็นนี้ถูกแล้ว ผมความจำยังดีนะครับ ยังมีสติกเนี่ยแล้วก็เอาคบเพลิงมาเผานะครับ ได้ไหม เผาไปดิ อ๋อเนี่ยนี่ไงได้แล้วอู้นี่ไงเจอจอกน้ำไอ้จอกน้ำนี่ครับมันจะยังไม่มีน้ำนะซึ่งในภาพไม่มีน้ำไม่โคตรหรอก เราต้องไปเอาน้ำกับไอ้เคียลุงคนนึงนะ เราลงไปต่อเราต้องไปเอาน้ำกับลุงคนหนึ่ง เราต้องเอาจอกที่นี่ไปให้ลุงแดกนะครับ ลุงกินลุงดื่มไม่ใช่ลุงแดกที่อะไร ลุงกินซะด้วยลุงกินก็มา เฮ้ยมันเกือบโดนแล้วเนี่ย อยู่ด้านหน้า โอ้นี่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเต็ม เสร็จแล้ว ใช่ไหม มันน่าจะเสร็จแล้วแหละ ถ้างั้นเราก็เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ไปให้ลุงแดก ลุงมันจะอยู่ด้านบนที่แถวนี้มันเป็นลุง ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ลุง ลุงอยู่ไหนครับคุณลุง ผมมาทำเคสลุงหายไปไหนวะ ลุงเขาอยู่ไหนวะ ลุงอยู่ไหน จำได้ว่าลุงอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ชั้นสอง มีลุงไหม ไม่มีเอาลุงหาย กูนี่ถึงกับงง งงจริงงงจังลุงหายไปไหนเอานี่ไงเจอลุงแล้วลุงก็ผมมีน้ำมาให้ลุงแดกลุงกินไหม โอเคลุงบอกว่าไปหาลูกนะ ไปหาหลาน บอกกอกบากี้กอกบากี้อ๋อนั่นน่ะตรง นั้นกลัวแต่หาที่ต้องทำงานแบบนั้นไอ้สัตว์ มาไป มันบอกให้เราไปฆ่าบอสนะครับเดี๋ยวใครอ่านไม่ออกนะ มีค่าไอ้ตัวเคี้ยนั่นมาให้คุณลุงนะครับคุณลุงควรที่จะให้ของรางวัลผมมาใช่ไหม โอ้นี่ครับได้คีย์มาเนี่ยคีย์มา เราใช้เวลาเกือบ3 นาทีนะครับในการได้คีย์นะครับ กูกด skill ผิดอีกแล้ว กูจะกด F กูลงไปเก็บกลุ่มอื่นใช่เลย เสียงกูยังไม่เกิดนะครับ โอ้ เราใช้เวลาในการเปิดประตูนะครับ15 นาทีกว่าๆได้ นะครับมันก็นานอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเป็นว่าผม รีเซิร์ฟแล้วหาเซิร์ฟที่เชงคุน่าจะเกิดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าผมเจอไหมนะครับ ก่อนที่เราจะไปกัน ไม่ต้อง save ก็ได้หรอกนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าผมจะเจอไหม ครับตอนนี้ผมมาเซิร์ฟใหม่แล้วมาดูว่ากูจะเจอไหม อันนี้คือเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟนี้ ไม่รู้ว่ากูจะเจอไหมถ้ากูไม่เจอไม่เป็นไรหรอกแต่ตอนกูอยากเจอมาก อยากเจอกูขอร้อง <laughs> กูก็จะหาเซิร์ฟเพิ่มแล้ว กูเหนื่อย กูเหนื่อยกูเหนื่อย เมื่อไหร่กูจะได้ฆ่าแชงแล้วกูจะได้ไอ้ดาบเนี่ยดาบนี้ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ ก็ไม่ได้กาก ดูนับแชงเกิดไหม สุดยอด นี่คือความพยายามของเรานะที่เราหาแชงมาตั้งนานโอเคเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมก่อนนะน่าจะไหวอยู่ไป เริ่มครับ นะครับในที่สุดผมก็ฆ่าแชงได้โอ้โห โอ้ยสุดยอด ตึงมืออยู่นะ อ๋อได้ดับแชงแล้ว โอเคนะครับโอ้โหดูหน่อยทีว่าเราใช้เวลาในการฆ่าแชงในคลิปนี้กี่ชั่วโมง กี่นาที ผมคลิปแรกประมาณ ก็ผมใช้เวลาประมาณ26 นาทีในการฆ่าแชงนะครับในคลิปนี้นานมากแต่ไม่รู้นะว่าจะ ถ้าไม่รวมในคลิปเนี่ยไม่รู้นะว่าถ้าไม่รวมตอนตัดนะไม่รู้ว่าผมจะตัดให้เหลือเท่าไหร่เหมือนกันนะแต่นี่คือถือว่ากว่าจะฆ่าแชงได้นี่คือนานครับ คือบางคนอาจจะคิดว่าฆ่าแชงมันง่ายนะแต่จริงๆมันยากนะผม มันยากมากเพราะว่าไอ้แชงเนี่ยมันโหดนะมันโหดตรงที่การตีระยะใกล้คือบอสตัวมันตีระยะใกล้แรงมากอะอันนี้ ไม่ได้มีแต่บอสแชงนะที่ตีระยะใกล้แรงครับบอสทุกตัวมันตีระยะใกล้แรงมากซึ่งผมก็ต้องใช้กึ่นนะครับหามุมเหลี่ยมอะ ก็รู้อยู่แล้วว่าผมอะยังไงผมก็สู้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าสู้เต็มๆอะ เดี๋ยวคือถ้าใช้เกินหน่อยก็คือสู้ได้อยู่ละ โอ้ผู้ชม ผมโคตรจะเหนื่อยเหนื่อยการสู้แชงมากเพราะว่าแชงมันโหดอยู่แล้ว ก็ว่าคลิปนี้ผมก็จบอย่างนี้ครับสำหรับการฆ่าแชงนะครับผม โอ้ ผมบอกแล้วว่าแชงเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม ไม่ชอบนะครับนี่คือตอนนี้คือผมโคตรเกลียดแชงเลย นอกจากกูจะต้องทำภารกิจอีก กูจะต้องมาฆ่ามึงอีกคือแชงมันก็ไม่ใช่ว่าฆ่าง่ายนะครับแต่คือภารกิจแม่งเหี้ยเอาจริงคือแชงผมจะฆ่าในรอบเดียวก็ได้ไงคือผมจะเอากี่รอบก็ได้วันนี้กูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ภารกิจอ่ะเหี้ยแม่งเหี้ยกว่าอีกไอ้เหี้ย ก็ว่าคลิปที่ผมเอาไว้ที่นี่ครับสำหรับดาบแชงในสุดกูก็ได้มาแล้วเว้ยนะครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อไปนะผมจะมาอัปเกรดนะครับว่าดาบแชงเนี่ยของผมเนี่ยมันตันยังนะครับหรือมันเลเวลเท่าไหร่นะคือเอาจริงคือผมคิดว่าดาบแชงน่าจะเป็นอย่างนึงนะที่ผมทำให้ตันยากที่สุดถ้าได้ผมมีนะเพราะว่าด้วยความที่ผมไม่ได้อัพดาบนะคือผมจะทำให้ดาบแชงมันตันนะเพราะว่าถึงผมจะไม่เล่นดาบนะแต่ผมก็อยากให้แบบดาบแชงมันตันนะเพราะว่าเผื่อบางคนไม่รู้นะว่าไอ้ skill ที่หนึ่งของดาบแชงมันสามารถใช้ในการพุ่งได้คุณผู้ชม นะครับคือถามว่ามันดีตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเผื่อบางคนไม่รู้นะว่าถ้าดาบมันใช้ในการพุ่งได้เนี่ยแล้วมันดีไหมนะครับดูนะคุณผู้ชม สมมติว่าถ้าผมสามารถ สมมติว่าถ้าผมบินแบบนี้นะผมครับเห็นไหมผมบินอยู่ตรงนี้ครับแล้วผมเผลอหยุดใช้นะครับเนี่ยแล้วผมก็สามารถใช้ไอ้ตัวท่า skill ในงานอันนี้ได้คุณผู้ชมซึ่งมันเปลือง mana อยู่นะครับผมก็สามารถใช้ท่าอันนี้ครับจัดเพื่อเป็นการต่อได้คุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้ท่านี้มันก็มีการเด้งเหมือนกันมันก็หมายความว่ามันใช้ในการเด้งได้เหมือนกันคุณผู้ชมดีไหมดีนะเนี่ย นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็สามารถใช้ในการต่อสู้กับไอ้พวกศัตรูระยะไกลได้นะครับคือปกติถ้าผมจะสู้กับศัตรูระยะไกลใช่ไหมผมจะมีแต่อันนี้นะครับเป็นการยิงใช่ไหมแต่นี้คือถ้าผมมีอันนี้ครับ skill ที่2มันจะเป็นการใช้แบบเรียกว่าอะไรวะเป็นเหมือนลำแสงบี้เข้าไปนะเห็นไหมมันก็จะได้ช่วยผมในการตีระยะไกลได้ดีขึ้นนิดนึงนะครับก็ว่าคลิปนี้เอาแค่นี้ครับโคตรเหนื่อย หลังคลิปนี้ครับบ๊ายบายนะครับผม แล้วก็ก่อนจบคลิปไปนะครับก็ อย่าลืมไปกดติดตามผมนะครับให้ครบ ตามจำนวนนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะผม